รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Energy 5 ทุกวันอังคารแบบนี้ 14:35 น.ถึง 15 น.กับดิฉันลูกน้ำปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริงเรื่องพลังงานก้าวทันนวัตกรรมและสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ เข้าสู่ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ค่ะ ถือว่าเป็นความหวังของคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกนะคะ เรื่องราวของวัคซีนที่จะมาป้องกันเจ้าโควิด -19 ค่ะ หลังจากที่ทางครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรี มีการอนุมัติงบกลางให้ทางกระทรวงสาธารณสุขหรือสธ.ทำการจัดหาวัคซีน และทางสธ.ก็ได้มีการมอบหมายให้กับองค์การเภสัชกรรมในการจัดหาตรงนี้ วันนี้เราอยู่ที่นี่นะคะ จะมาขอความรู้เพิ่มเติมทั้งเรื่องของวัคซีนรวมถึงความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับการฉีดวัคซีนตัวนี้เพราะแน่นอนนะคะ อย่างที่เราได้รับทราบข่าวสารกัน จะมีการ approve กันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันแห่งความรักก็ถือว่าเป็นของขวัญวันแห่งความรักให้กับคนไทยทุกคนด้วย ก่อนที่จะมีการฉีดกันในปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ว่าแล้วเราก็ไปเช็คแล้วก็เคลียร์กันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงแรกนะคะ Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่องค์การเภสัชกรรมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ภารกิจขององค์การเภสัชกรรมค่อนข้างจะแน่นมากเลยในช่วงการระบาดรอบใหม่นี้ของโควิด -19 อย่างไรก็ตามวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมค่ะเภสัชกรหญิงสิริกุลเมธีวีรังสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะคะสละเวลามาร่วมรายการมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ณตอนนี้การสัมภาษณ์ของเรานอกจากจะเป็น social distancing แล้วนะคะ ก็ยังสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้สัมภาษณ์และผู้ถูกสัมภาษณ์นะคะขอบคุณหน้ากากอนามัยจากองค์การเภสัชกรรมด้วยนะคะ เรียนถามท่านรองนะคะ ถึงเรื่องของครม.มีการอนุมัติงบกลางให้ทางกระทรวงสาธารณสุขไปจัดหาวัคซีนก่อนที่ทางสธ.เองก็จะมอบหมายต่อให้องค์การเภสัชกรรมณตอนนี้การดำเนินการเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ ก่อนที่จะขออนุมัติงบขึ้นไป
ค่ะ
ในทีมงานของกระทรวงก็มีการเรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง เป็นขาขึ้นว่าต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดังนั้นคนที่ขอไปเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องเตรียมแผนอะไร ในส่วนขององค์การที่ได้รับมอบหมายก็เกี่ยวกับเรื่องการสำรองอุปกรณ์ยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นนะคะให้เพียงพอ
ค่ะ
แล้วเราก็มีการประมาณว่าคาดว่าถ้าพีคสุดแล้วเนี่ยจะมีผู้ป่วยประมาณเท่าไหร่เราต้องมีพอเพียงนะคะ
ค่ะ
อันนั้นนะคะองค์การเราก็จะไปดูว่ารายการที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยนะคะมีรายการอะไรบ้าง แล้วก็ของที่มาเนี่ยบางรายการเราก็ต้อง เรียกดูว่าคุณภาพเป็นยังไง เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อส่งถึงมือ
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์แล้วเนี่ยบุคลากรแพทย์จะทำหน้าที่ในภาคสนามหรือด่านหน้าเนี่ยได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความปลอดภัยนะคะทีนี้เรื่องของการนำเข้าจัดหาวัคซีนต่างๆนี้เกณฑ์ในการพิจารณามีอะไรบ้างคะ
เริ่มแรกเราดูการขนส่งกับเทคโนโลยีการผลิตนะคะแล้วก็ ราคาด้วยนะคะว่าเราสามารถ
ค่ะ
support ไหวอย่างการขนส่งเนี่ยอย่างของที่ของบริษัทหนึ่งนะคะที่ทางอเมริกาเขาฉีดอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันต้องขนส่งระดับติดลบถ้าอุณหภูมิเนี่ยเราไม่สามารถ keep ให้มันอยู่ในระดับได้เนี่ยประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ
เราก็ดูแล้วว่า ทำไมเราถึงไปติดต่อของประเทศแอสตราก่อนนะคะก็เป็นเพราะว่าอุณหภูมิการเก็บมันขนส่งที่อุณหภูมิประมาณ
ค่ะ
2-8
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะนี่เป็นเหตุผลว่าในการพิจารณาว่าจะนำเข้าจากบริษัทใดนะคะก็ต้องมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆทั้งนี้เพื่อใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็อย่างที่เราบอกก็คือเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยในส่วนของวัคซีนเองแน่นอนว่าพอตอนนี้คนไทยเราได้ทราบว่าเราจะได้รับวัคซีนในเวลาอันใกล้หลายคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้รับวัคซีนเร็วๆนะคะณตรงนี้เนี่ยในช่วงระยะเวลาที่เรารีบร้อนไปมันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะ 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 ก็คือโชคดีนะคะก็คือทุกประเทศก็จะมีอย.ของแต่ละประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เราไม่จะไม่มีประเทศไหนที่อยู่ดีๆก็เอาอะไรไปฉีดได้ก็ต้องขึ้นกับอย.ของประเทศนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางอย.ของประเทศไทยเราก็มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล
อืมค่ะ
เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรา นิ่งดูดายนะคะเราก็พยายามไปติดต่อแต่เราต้องให้มั่นใจว่า
อืม
วัคซีนที่เอามาใช้กับคนไทย
ค่ะ
มีความปลอดภัยเพียงพอนะคะแล้วก็รวมทั้งเนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันภูมิด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือสร้างภูมิคุ้มกันได้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นมันอาจจะเป็นดาบสองคมเนาะถ้าสร้างภูมิ
อืมค่ะ
ไม่ขึ้นคนก็อาจจะคิดว่ามั่นใจแล้วไปทำพฤติกรรมเสี่ยงอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือผ่านการพินิจพิเคราะห์ศึกษาข้อมูลมาอย่างดีแล้วนะคะอยากให้ท่านรองการันตีในเรื่องของความปลอดภัยระหว่างที่เรารอวัคซีนแล้วก็มักจะได้ยินข่าวสารจากต่างประเทศนะคะหลายคนก็เลยกังวลว่าคนส่วนหนึ่งอยากรับวัคซีนแต่คนส่วนหนึ่งก็มีความลังเลใจว่าวันหนึ่งถ้าเราเข้าถึงวัคซีนฉันจะรับดีไหมปลอดภัยหรือเปล่าลักษณะเนี้ยค่ะท่านรอง
อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ คือก็ขอพูดง่ายๆนะคะวัคซีนกว่าจะออกมาเนี่ยก็เริ่มต้นก่อนมันต้องไปฉีดทดสอบในหนูก่อน
อืมค่ะ
ยังไม่ได้ทดสอบในคนทดสอบในหนูก่อนทดสอบดูความเป็นพิษเรียกว่า toxicity เพื่อดูความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าหนูมีอาการเป็นยังไงบ้างกับวัคซีนหลังจากฉีดไปแล้วเขาก็จะต้องผ่าดูอวัยวะหนูทุกตัวว่ามีรอยโรคมีอะไรไหมดังนั้นมันต้อง ทดสอบความมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะคะไม่ระดับหนึ่งต้อง 100% นะคะเพราะว่าต่อไปจะไปฉีดในคนพอไปฉีดในคนก็ต้องเอาข้อมูลอันนี้ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแอปพูดว่าเอาไปใช้ฉีดในคนได้
ค่ะ ค่ะ
ในคนก็ยังต้องแบ่งเป็น3เฟสอีกนะคะก็คือเฟสที่1ในกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มไม่เกิน500คนแล้วเฟสที่2เนี่ยก็จะมากขึ้นเฟสที่3เนี่ยเป็นการดูการสร้างภูมิคุ้มกันในภาวะที่มีการระบาดดังนั้นเนี่ยอย่างของพวกอเมริกาอังกฤษพวกเนี้ยเขาเกิดภาวะระบาดจริงเขาจะเก็บข้อมูลในเฟส3ได้เยอะ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพอฉีดปั๊บสมมติกี่ล้านโดสเนี่ยปั๊บเขาจะเห็นข้อมูลเรื่อง
ค่ะ
การสร้างภูมิการที่มีร่างกายแพ้อย่างที่บอกนะคะว่าการแพ้เนี่ยมันเกิดได้
ค่ะ อืม
ว่าอย่างคนเราอย่างกินอาหารยังแพ้เลยบางคนแพ้ถั่วอาจจะหายใจไม่ออกอันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในคนที่รับวัคซีนแล้วปกติเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วก็อาจจะมีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะก็จะมีการศึกษาผลข้างเคียงรวมถึงเก็บข้อมูลอยู่แล้วณตรงนี้ด้วยนะคะทีนี้นอกจากในเรื่องของวัคซีนขอเรียนถามถึงเรื่องของยาฟาวิพิราเวียย้อนไปเมื่อโควิดรอบแรกนะคะก็มาขอความรู้จากทางองค์การเภสัชกรรมผ่านมาแป๊บเดียวเข้าสู่รอบใหม่นี้นะคะการใช้ฟาวิพิราเวียในไทยนั้นถือว่ายังเพียงพอไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ พอรอบแรกมียาฟาวิปั๊บองค์การก็เริ่มคิดว่าองค์การน่าจะต้องมีผลิตเองเพื่อความมั่นคงถึงจริงๆแล้วว่ายาฟาวินะคะเป็นยาที่ไม่ใช่รักษาโรคป่วยเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอถึงเวลาเลิกระบาดมันก็ขายไม่ได้แล้วค่ะมันก็ไม่ได้มีการใช้เนาะแต่ว่าเพื่อความมั่นคงเนี่ยองค์การก็เลยต้องทำการวิจัยยาตัวนี้ขึ้นมา
อืม
กรณีที่เกิดตอนนั้นเรายังไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายอะไรพวกนี้นะคะในนั้นเราต้องไปสั่งนำเข้าจากประเทศผู้ผลิต
ค่ะ
ทางองค์การก็เลย formulate สูตรขึ้นมานะคะตอนนี้คาดว่าเนี่ยเราคาดว่าเราจะมีข้อมูลพร้อมนะคะที่จะไปขึ้นทะเบียนอย.ได้ในกันยาปีนี้นะคะพอได้ทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็จะพร้อมผลิตแล้วก็มีจำหน่ายในประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะประสิทธิภาพก็คือเหมือนฟาวิพิราเวียเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะต้องมีทดสอบชีวสมมูลเทียบกับยาต้นแบบนะคะซึ่งอันเนี้ยถ้าโอเคคุณภาพ
ค่ะ
ใช้ได้เทียบเท่ากับยาต้นตำรับนะคะเขาก็จะรับ ขึ้นทะเบียนนะคะ
ค่ะแล้วก็จะรอข่าวดีนี้ต่อไปแล้วเดี๋ยวพอ
ค่ะ
ได้ยินข่าวดีนี้จะมาขอความรู้จากท่านรองอีกครั้งนะคะณเวลาตอนนี้ที่เราก็รอวัคซีนกันอย่างมีความหวังนะคะสิ่งสำคัญที่สุดตั้งแต่รอบแรกที่เราพิชิตโควิด
ได้ค่ะ ค่ะ
-19 มาได้รอบหนึ่งจนถึงรอบนี้ถึงแม้ว่าตัวเลขจำนวนผู้ป่วยนั้นก็ทำให้เราหวาดหวั่นในแต่ละวันแต่จริงๆแล้วช่วงระหว่างการรอวัคซีนเนี่ยการที่เราการ์ดไม่ตกหรือว่าดำเนินตามมาตรการต่างๆเนี่ยสามารถช่วยได้มากเลยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเรามาค้นดูว่าเอ๊ะสาเหตุอะไรที่ทำให้ เราแตกต่างจากประเทศอื่นเรามีการป้องกันได้ดีจริงๆแล้วถ้าเราดูตั้งแต่แรกอะเราเป็นประเทศแรกนะที่พบผู้ป่วยจีนนอกประเทศ
ค่ะ ค่ะ
พี่ตัวเองยังจำได้พอฟังข่าวตกใจว่าตายแล้วรายงานไทยขึ้นเป็นอันดับ2รองจากจีนแต่หลังจากนั้นอะเราจะเป็นประเทศที่ควบคุมได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ควบคุมได้เป็นเพราะว่าเท่าที่พี่ดูเนาะว่าคือว่าวัฒนธรรมของไทยเราส่วนหนึ่งไม่ว่าวัฒนธรรมเนี่ยการทักทายไทยเราเนี่ยจะไม่เอาแก้มแนบแก้มหรือกอดกันเนาะไทยเราจะยกมือไหว้ข้อ 2วัฒนธรรมการอยู่เป็นครอบครัว
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปอยู่เป็นครอบครัวแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยนะมี มีผู้ใหญ่มีญาติพี่น้อง มีปู่ย่าตายายมีพ่อแม่นะคะ
อืม
ทุกคนก็เป็นห่วงว่าถ้าทุกคนไปอยู่ในที่เสี่ยงแล้วเอาโรคไปติดญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว
ค่ะ
ทุกคนก็จะไม่สบายใจดังนั้นเนี่ยของเราก็จะพอมีข่าวปั๊บเราไม่ต้องรัฐบาลประกาศเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็มีคนมาซื้อหน้ากากทำอะไรเต็ม แล้วคนไทยเราก็ติดตามข่าวสารตลอด
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นส่วนที่ดีของคนไทยอย่างมากเลยนะ
ค่ะ
ก็คืออันนึงเนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปประกาศว่าถ้าใครไม่ใส่จะโดนจับ
อืม
เราอะมีจิตสำนึกในตัวเราเองด้วยวัฒนธรรมของเราที่แตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในวิธีการจัดการเนี่ยการระบาดของโรคเนี่ยมันขึ้นกับอันนึงกับมาตรการเนาะอีกอันนึงขึ้นกับ culture ของคนในประเทศเลย
ค่ะ
ดังนั้นถึงได้บอกว่าไม่สามารถใครก็จะมา copy
อืม
วิธีของใครได้นะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ ทั้งการที่อาศัยอยู่ร่วมกับผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านเราแบบครอบครัวหรือแม้กระทั่งความห่วงใยว่าตัวเราเองจะนำเชื้อไปติดญาติผู้ใหญ่หลายท่านนะคะอย่างที่ท่านรองเล่าบอกว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ห่วงว่าตัวเองจะติดแต่ที่ห่วงเนี่ยคือถ้าตัวเองติดแล้วไปติดญาติผู้ใหญ่ต่ออันนั้นกลัวจะเป็นปัญหาหนักนะคะก็เป็นความน่ารักของคนไทยอย่างยิ่งเลยนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็อย่างที่ท่านรองกรุณาเล่าให้เราฟังนะคะย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะนอกจากที่เราจะมีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแบบคนไทยแต่ว่าความรับผิดชอบต่อสังคมก็ต้องมีควบคู่กันไปซึ่งถือว่าน่าชื่นใจที่คนไทยส่วนใหญ่นั้นปฏิบัติตามนั้นนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะท่านรองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเภสัชกรหญิงสิริกุลเมธีวีรังสรรค์ขอบพระคุณท่านรองค่ะ
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตาม Innovation Focus เจาะนวัตกรรมค่ะ